ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปวิดีโอที่จะมาแนะนำวิธีการใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ เข้าสู่ระบบ Back Office ของธุรกิจ SUCCESSMORE นะครับ ในการที่เราจะเข้าไปสู่ระบบ Back Office เพื่อที่จะเข้าไปทำการสมัครสมาชิก สั่งซื้อสินค้า หรือการแจ้งยอดคะแนนต่างๆนะครับนะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบของระบบปฏิบัติการที่ เรียกว่าเป็นเว็บไซต์ของบริษัท ธุรกิจเครือข่ายที่จัดว่าทันสมัยมากนะครับ ในบรรดาธุรกิจอื่นๆเนี่ยอาจจะ มีแล้วครับ แต่ยังไม่ได้รองรับในรูปแบบมือถือเหมือนกับของ SUCCESSMORE นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของ SUCCESSMORE เลยทีเดียว ที่สามารถทำให้เราเนี่ยสามารถบริหารงานผ่านโทรศัพท์มือถือได้ด้วย โอเคครับ เข้าเรื่องกันดีกว่าก็คือกดเข้าที่ Internet Explorer ในมือถือแต่ละเครื่องนะครับ ถ้าเป็น เครื่อง Android ก็จะเป็นสัญลักษณ์เป็นลูกโลกนะครับ ถ้าเป็นเครื่องของ iPhone ก็จะเป็นตัว Safari อะไรก็แล้วแต่จะใช้ เบราว์เซอร์ไหนก็ตามแต่ถนัดนะครับ เข้ามาแล้วก็ตรงนี้ ถ้าไม่ชัวร์เข้าไม่เป็นยังไงเข้ามาที่ Google ก่อนเลยครับ นะครับ แล้ว search ที่ Google พิมพ์คำว่า SUCCESSMORE นะครับ เมื่อพิมพ์ SUCCESSMORE ก็มันจะมีอันที่หนึ่งคือ successmore.com เนี่ยเป็นเว็บไซต์หลักของบริษัทนะครับ เป็นเว็บไซต์บริษัทเลย แล้วก็อันที่สองก็คือสมาชิกเข้าสู่ระบบนะครับ อันนี้นี่ผมจะพาไปที่ successmore.com ก่อน นะครับ ครับในหน้าเว็บไซต์หลัก successmore.com เนี่ยจะมีแถบ3ขีดทางมุมซ้ายมือเป็นเมนูนะครับ เป็นเมนู พอเรากดเข้าไปนะครับ จะเป็นเมนูเพิ่มขึ้นมาว่า สมัครสมาชิกสมาชิกเข้าสู่ระบบ อันนี้ผมให้รบกวนให้เราลองเลือกสมาชิกเข้าสู่ระบบนะครับ ตัวลิงก์เนี่ยก็จะพาเรามาสู่หน้าล็อกอินในการเข้าสู่ระบบ Back Office ของบริษัท อันนี้ผมจะล็อกอินเข้าโดยรหัสของตัวเองนะครับ แล้วก็ ถ้าต่อมาก็พิมพ์ ตามภาพที่ปรากฏ นะครับแล้วก็กดล็อกอินเข้าไปได้เลย นะครับ <coughs> นะครับพอเข้ามาสู่ หน้าล็อกอินแล้วนะครับ ให้สังเกตว่าตรงมุมขวาเนี่ยจะเป็นชื่อนะฮะรหัสสมาชิกเราแล้วก็ชื่อของเรานะครับ และในส่วนตรงหน้าจอตรงกลางเนี่ยก็คือตารางการประชุมของแต่ละเดือนนั้นๆนะครับ อย่างนี้ก็เป็นของเดือนพฤษภาซึ่งจะเป็นหน้าหลักพอเราล็อกอินเข้ามาก็จะเจอหน้านี้เลยนะครับ ซึ่งตรงเมนูสีฟ้าๆนะครับบรรทัดสีฟ้าเนี่ยเขาจะมีเรื่องของรายละเอียดของเราทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนตัวข้อมูลผังทีมงานนะครับ หรือข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นรายได้หรืออะไรก็แล้วแต่จะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ส่วนบรรทัดเหนือจากนั้นนะครับ จะมีคำว่าสมัครสมาชิกสั่งซื้อสินค้าเติม e-wallet ต่างๆเนี่ยซึ่งตรงนี้นะครับจะมาแนะนำแยกย่อยเป็นหัวข้อย่อยลงไปอีกทีเพื่อความง่ายต่อการเข้าใจ นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยผมจะคลิกให้ดูข้อมูล ผัง นะครับ ข้อมูลผังทีมงานให้ดู ก็จะมีไอคอนเมนูย่อยๆที่เป็นรูปมาอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเราสามารถคลิกเข้าไปตาม แต่ เรื่องที่เราอยากจะเข้าไปดูโดยตรง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวข้อไหนๆก็แล้วแต่ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเพิ่มเติมในคลิปหน้าผมจะมาแนะนำวิธีการสมัครนะครับ ผ่านมือถือ และวิธีการแจ้งยอดผ่านมือถือให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ หวังว่าคลิปต่อไปจะยิ่งมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ